สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแนนจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ Inne นะคะ ที่เป็นเซต Day Night นะคะ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยถามเข้ามาจำนวนมากเลยว่าเซต Day Night ช่วยในเรื่องอะไรบ้าง มีส่วนผสมที่สำคัญอะไรบ้างนะคะแนนก็จะมาแนะนำในคลิปนี้กันไปเลยนะคะ ก็คืออันดับแรกนะคะก็จะเป็น Day Cream Day Cream จะเป็นเนื้อสีชมพูอ่อนๆนะคะ มีส่วนผสมของ Ultimate Whitening Spot Eraser นะคะ ช่วยจัดการกับความเครียดนะคะ วิจัยออกมาแล้วว่าความเครียดของเรานะคะ คือสร้างจุดด่างดำของเราได้นะคะ ใครที่เครียดเยอะจุดด่างดำก็จะเยอะตามนะคะ ส่วนไอตัวนี้ก็จะไปลดจำนวนเซลล์นะคะ ในการสร้างเม็ดสีที่ผิดปกติได้ถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ไอส่วนเรื่องขาวใสก็จะมีส่วนผสมจากใบชานะคะ หรือว่า Black Pearl นะคะ จะช่วยให้ขาวกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ที่ญี่ปุ่นนะคะ ใช้ส่วนผสมนี้เยอะมากนะคะ ก็เป็นที่นิยมกันเลยนะคะ เราก็มีใน Inne แล้วนะคะ ส่วนอันที่สามนะคะก็คือ alpha arbutin นะคะ มีสารนะคะ การทำงานคล้ายกับไฮโดรควิโนนนะคะ แต่ว่ามีประสิทธิภาพที่ดีกว่า และก็มีความปลอดภัยที่มากกว่านะคะ ช่วยในการลดเม็ดสีผิวนะคะ อันนี้คือ Day Cream ส่วน Night Cream นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อจะเป็นสีดำเนื่องจากว่ามีส่วนผสมที่สำคัญคือ Black Pearl นะคะ ช่วยในการยับยั้งการเกิดเม็ดสี ลดฝ้ากระนะคะ ปรับสภาพผิวให้เรียบเนียน มีส่วนผสมที่ดีกว่า kojic acid ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื้อครีมเป็นสีนี้เลย ไข่มุกสีดำคล้ายไหมเอ่ย ทาแล้วไม่ดำนะคะ มีส่วนผสมของ amino acid หลายชนิดนะคะ ช่วยให้ผิวบำรุงผิวเนี่ยชุ่มชื้นนะคะ ปรับสภาพผิวให้แข็งแรงนะคะ กระตุ้นนะคะ คอลลาเจนนะคะ อิลาสติน ลามินินใต้ผิวด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวแนนจะทาให้ดูเลยนะคะว่าสีดำแต่ทาแล้วหน้าไม่ดำนะคะ นี่ปกตินะก็จะทา ตัวนี้เนี่ยช่วยให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนตึงกระชับด้วยนะคะ ทาแล้วตอนเช้าเนี่ยจะนุ่มมากเลย ตัวนี้ชุ่มชื้นสุดๆนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ดำนะ ส่วนราคานะคะ ก็จะเป็นแนนจะขายเป็นเซตนะคะ เซตแรกคือ สิบ กรัม เดี๋ยวเอาให้ดูก่อน สิบ กรัมนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ก็เดือนนี้จะมีโปรโมชั่นนะคะ แถมเป็นคอลลาเจนจำนวน สาม ซองนะคะ แล้วก็ขนาด ยี่สิบ กรัม แบบนี้ อันนี้เนี่ยจะคุ้มกว่าขนาด สิบ กรัม คือได้ราคาที่ถูกกว่า สองร้อย บาทนะคะ แล้วก็จะได้คอลลาเจนฟรีถึง ห้า ซองเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ อยากสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อสินค้านะคะ ก็ติดต่อแนนมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า เก้า นะคะ หรือว่าจะไลน์มาหาแนนก็ได้นะคะ ที่ Garfield G A R F I สาม L D นะคะ เป็นเลข สาม นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็ยังไงเพื่อนๆที่ สนใจก็ติดต่อแนนมาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ